เอาละครับน้องๆ
วันนี้เราได้เรียนรู้อะไร
นี่นี่นี่ทุกคนทุกคนทุกคนดูนี่สิทายสิว่าฉันไปเจออะไรเข้านะ
มีอะไรตื่นเต้นเหรอเสฉวน
ก็ระหว่างที่มาโรงเรียนฉันเห็นกระดาษใบนี้ตกอยู่พอเก็บขึ้นมาก็เห็นว่ามันเป็น
ลายแทงสมบัติ
ใช่แล้วดังนั้นพวกเราไปหาสมบัติกันเถอะ
โอ้น่าสนุกจังให้ฉันไปด้วยคนสิ
ออก้ากลับมาเยี่ยมพวกเราเหรอดีใจจังเลย
แล้วสมอเรือใหญ่อยู่ตรงไหนนะ
ฉันรู้ฉันรู้อยู่ตรงด้านทิศเหนือของเมืองน่ะ
เอ๊ะจะใช่เหรอฉันว่าน่าจะอยู่ตรงด้านทิศใต้มากกว่านะ
บอกว่าทิศเหนือก็ทิศเหนือสิ ทุกคนรีบตามฉันมาเร็วๆเข้าเถอะนะ เอ๊ะ มันควรจะอยู่แถวนี้นี่นา
อะตรงนั้นมีคนอยู่พวกเราลองไปถามพวกพี่ๆเขาดูกันเถอะ
ปลาดาว
Starfish S T A R F I S H Starfish Starfish
กุ้ง
Prawn P R A W N Prawn Prawn
แมงกะพรุน
Jellyfish J E L L Y F I S H Jellyfish Jellyfish
เออขอโทษนะครับพวกเรากำลังตามหาสมอเรือใหญ่กัน
สมอเรือใหญ่งั้นเหรอเอ๊ะมันอยู่ตรงด้านทิศใต้ของเมืองนี่นา
ทิศใต้งั้นเหรอ
โอ้โอ้โอ้แล้วกัน
นั่นเป็นเพราะสมองของฉลามมีสารอาหารไปหล่อเลี้ยงไม่เพียงพอยังไงล่ะ
พี่สมาร์ท
เวลาที่ร่างกายขาดสารอาหารน่ะสมองก็จะมีอาหารไปเลี้ยงไม่เพียงพอด้วยทำให้เกิดอาการหน้ามืดตาลายหงุดหงิดง่าย และคิดอะไรก็ดูสับสนไปหมด
ใช่แล้ววันนี้ผมไม่ได้ทานข้าวเช้าเพราะมัวแต่ห่วงเล่นอยู่นะครับ
ถ้างั้นฉลามก็มาดื่มโอวัลตินรองท้องก่อนเถอะ จะได้ฉลาดเรียนฉลาดเล่น
ในลายแทงบอกว่าให้เดินจากจุดนี้ ตรงไปทางนั้นอีกสิบเก้า อะนี่แม่ของออก้านี่นา
ลายแทงนั่นฉันกับแม่ช่วยกันทำขึ้นมาเพื่อเซอร์ไพรส์ทุกคนน่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยดูแลออก้าให้แม่นะจ๊ะ นี่เป็นของขวัญที่พวกเราสองคนเตรียมมาให้กับทุกคนน่ะ โอ้โห ออก้ากับแม่นี่น่ารักที่สุดเลย
ยายสมอายุแปดสิบปีให้คุณผู้ชมดูภาพหน่อยเขาจะอยู่คนละหมู่บ้านกับบ้านของน้องวัยสิบเอ็ดคือบ้านผู้เสียหายนะคะ คุณยายเนี่ยอยู่ลักษณะบ้านเป็นแบบนี้เป็นเพิงแล้วยายบอกว่าเอ้าลูกยายมาอยู่ตรงนี้เหรอ ยายก็ยังไม่เชื่อคือที่ผู้สื่อข่าวเราไปคุยกับยายสม ยายสมบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกเพิ่งออกจากคุกมาแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเคยก่อคดีอะไรนะคะแต่ถามว่าไปทำเด็กสิบเอ็ดจริงหรือเปล่ายายบอกยายไม่เชื่อนะแต่ถ้าเขาทำ